สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Xenon Hub กันนะฮะในตอนนี้เราก็จะมารีวิวโปรแกรม Xenon Manager กันนะครับซึ่งแน่นอนว่ารอบนี้นะฮะเรามาในนามของ Xenon Hub นะไม่ได้มาในนามของตัวโปรแกรมเวียดนามนะซึ่งตัวโปรแกรมนี้นะครับต้องอธิบายสั้นๆก่อนเลยว่าเวลาคุณฟาร์ม Roblox นะครับไม่ว่าจะเป็น map อะไรก็ตามนะฮะแล้วมันหลุดนะครับมันก็โปรแกรมตัวนี้นะครับมันจะช่วยรีจอยทำให้คุณกลับเข้าไปนั่นเองแล้วก็ให้รันสคริปต์ตามอัตโนมัติเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันรองรับทุก map นะครับไม่ว่าจะเป็น map อะไรก็ตามคุณสามารถที่จะเซตผ่านโปรแกรมได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโปรแกรมเนาะซึ่งผมก็เพิ่งอัปเดตไปนะครับก็จะมี auto update ให้ด้วยนะครับหน้าตาโปรแกรมก็ประมาณนี้เลยนะถามว่ามันใช้งานยากไหมผมมองว่าไม่น่าใช้งานยากนะฮะแต่อย่างแรกเลยนะฮะเวลาแบบใช้งานนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเราก็จะมีคู่มือในการใช้งานให้เนาะนะครับก็สามารถที่จะคลิกลิงก์นี้เข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ นี่คือหน้าตาโปรแกรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปสอนใช้งานนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับแน่นอนว่ามีคู่มือให้ครบขนาดนี้นะฮะหวังว่าที่จะซื้อมาแล้วแล้วคุณน่าจะ ดูกันนะครับเพราะว่ามีสอนครบหมดเลยทุกอย่างแล้วนอกจากไอตัวรีจอแล้วเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นโดยปกติแล้วครับถ้าคุณใช้ตัวรันบนมือถือใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นตัวรันเดลต้าหรือว่าฟักซัสใช่ไหมพอผ่านไปวันหนึ่งอะถูกปะคุณต้องมานั่ง get key ใหม่นะครับซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเปิด20 จอเนี่ยคุณต้องมานั่ง get 20 จอเนี่ยผมมองว่าน่าจะลำบากฮะโปรแกรมของเราก็เลยจะมี auto get key ให้นั่นเองนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Delta หรือ Fluxus เนี่ยก็สามารถที่จะ auto get key ได้เลยนะครับคือปล่อยให้มันทำงานของมันไปเองได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราคือไม่ต้องมานั่ง get key ของมันเลยนะครับผมและแน่นอนว่าโปรแกรมตัวนี้นะครับราคาก็เริ่มต้นที่349 บาทถาวรนะครับต้องย้ำว่าถาวร349 บาทนะแล้วมัน คุ้มค่าขนาดไหนผมให้ทุกคนลองคิดดูนะฮะว่า ถ้าคุณเปิดฟาร์มทั้งคืนใช่ไหมครับแล้วตื่นขึ้นมานะครับมันหลุดไปเลยอย่างเงี้ยคุณก็ถือว่าเสียทั้งเวลาทั้งคืนไปเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือถ้าคุณใช้โปรแกรมตัวนี้ครับผมก็มองว่ามันก็สะดวกสบายต่อคุณนะฮะหรือถ้าแบบบางคนนะครับเขาตั้งนาฬิกาปลุกมานั่งดูอย่างเงี้ยทุกๆ2 ชั่วโมงผมว่าไม่น่าไหวหรอกก็เลยแนะนำว่าโปรแกรมของเราก็เป็นโปรแกรมที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่เปิดไก่ตันมากนะครับเพราะว่าคนที่เปิดไก่ตันเนี่ยก็เปิดกันเยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูรีวิวเลยแล้วกันเนาะนะครับเห็นไหมแอดมินเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าแอดมิน Xenon Manager เนี่ยใช้งานดีมาก support ก็ดีอะไรเงี้ยเห็นไหมว่าคนใช้โปรแกรมเราแบบว่าแทบทุกคนเลยเนี่ยที่เปิดหลายจอนะฮะสามารถที่จะแบบเข้าห้องรีวิวมาดูได้เลยนะครับเพราะว่า เห็นไหมว่า Xenon Manager นอนอ้วนสบายใจจริงมันสบายใจตรงที่ว่ามันไม่หลุดไงฮะแล้วพอมันหลุดเนี่ยมันก็กลับเข้าไปใหม่ให้นะครับและแน่นอนว่าโปรแกรมของเราตัวเนี้ยถ้าคุณฟาร์มแล้วมันหลุดใช่ปะ มันก็จะกลับเข้าไปถูกไหมแล้วถ้าคุณเปิด20 จอเนี่ยคุณต้องมานั่งใส่ทีละรหัสเนี่ยถามว่ามันมี auto login ให้ไหมต้องบอกแล้วว่ามันมี auto login ให้นะครับแต่ว่าคุณเนี่ยนะครับจะต้องทำให้มันถูกต้องก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันเข้ารหัสไปได้นะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าใส่นิดหน่อยแล้วมันจะเข้าได้เลยนะครับก็ ทำตามคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณจะทำเป็นแน่นอนนะแล้วถามว่าถ้า auto login เองเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะมีไอตัว verify captcha ขึ้นมาใช่ปะแน่นอนว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าคุณใช้ auto login ของเรา มันก็จะไม่เด้งขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็คือสะดวกครบทุกอย่างนะฮะแต่ถ้าแล้วถามว่าเออถ้าผมอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วผมไปโรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมจะมานั่งดูจอยังไง ก็จะมีฟังก์ชัน auto cap หน้าจอไว้ให้นะครับ ก็คุณแค่เข้า Discord อะเลื่อนไปดูมันก็จะมีภาพเด้งขึ้นมาใช่ไหมครับ พอมีภาพเด้งขึ้นมาคนก็จะรู้แล้วอ๋อมันฟาร์มอยู่นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นภาพแบบประมาณเนี้ยเออมันก็จะแคปว่าแบบเออหน้าจอตอนนี้มันฟาร์มอยู่ไหมหรือมันหลุดหรืออะไรยังไงนะครับแน่นอนว่าเออมี auto cap หน้าจอแล้วต้องมี auto bot นะฮะก็คือเป็นบอทแบบว่าประมาณเนี้ยคุณสามารถที่จะ เลือกเมนูในการจัดการคอมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสั่งปิดคอมนะฮะหรือว่าปิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับผมมองว่ามันก็ครบนะฮะแล้วก็จะบอกสถานะ เครื่อง CPU ของเราเนี่ยนะครับว่าทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเปิดไปกี่รหัสนะครับแต่เนี้ยผมไม่ได้เปิดเลยเนาะคือถ้ามันเปิดนะครับมันก็จะมีสถานะบอกอะไรอันเลยนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็มันก็จะบอกว่าแบบเออคอมเปิดมากี่ชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไอพอทำบอทตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะ custom bot อ่ะเป็นของตัวเราเองได้เลย ก็คือเป็นบอทที่เราสร้างขึ้นมานะครับเอาไว้ใน Discord ของเราส่วนตัวเท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับก็ดูรีวิวได้เลยนะครับว่าคนเนี่ยใช้กันเยอะ แน่นอนว่าตอนนี้คนก็ซื้อไปประมาณ900 คนได้นะครับน่าจะใกล้พันคนแล้วมั้งหรือว่าเกินไปแล้วผมก็ไม่มั่นใจแต่ผมจำได้ว่ามันประมาณ 900 ขึ้นนี่แหละนะครับก็ ถ้าคุณมีปัญหาในการใช้งานนะครับ ก็นี่ครับวิธีติดต่อแอดมินนะครับ โอเคนะ ก็จะมีวิธีสอบถามมาให้อยู่นะครับ แต่ไม่ใช่ว่า มีบริการรับทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยไหมนะครับ ต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ลองทำด้วยตัวเองนะฮะถ้าสงสัยตรงไหนก็คือสามารถที่จะถามได้เลย คือถ้าผมไปนั่งเซตให้คุณตลอดอย่างเงี้ยแล้วคุณมีปัญหาหรือว่าบางทีผมไม่อยู่อย่างเงี้ยคุณต้องเข้าใจว่าแอดมินเขาก็มีเวลาส่วนตัวมีอะไรเนาะนะครับ ถ้าเขาไม่อยู่แบบนอนอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำเป็นกันก่อนเนาะเพราะว่ามันก็ คิดว่าแบบแรกๆมันก็ดูใช้งานยากแหละ แต่ว่าถ้าคุณใช้งานเป็นอ่ะ คุณก็จะเข้าใจเลยนะครับ ก็แค่ลองเปิดใจใช้มันนะครับ ก็คือ config มันอาจจะดูตั้งเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็แลกความสะดวกสบายไประดับหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าคุณสนใจนะฮะ ก็สามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ xeonhub.pro ตัวนี้ มาล็อกอินแล้วก็มาเติมเงินซื้อได้เลยนะครับ หมวดหมู่สินค้าก็คือช่อง 2 นะครับ ตัวนี้นะครับ349 บาทนะครับ อ่านรายละเอียดได้เลยนะไอ้เหี้ยไม่เหลือ1 key แล้ว ก็นั่นแหละครับ น่าจะเกิน1,000แล้วประมาณ 1,200 คนแล้วประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะ ถามว่ามันคุ้มค่าในการลงทุนไหมก็อยู่ที่คุณตัดสินใจได้แหละนะครับ บางคนก็ซื้อมาเปิดแค่ 4 จอนะ เห็นไหม4 จอ 6 จอ 5 จอเนี่ยเขาก็เปิดกันนะครับ เพราะว่ามันหลุดอะเข้าใจว่าเออเขาเปิดกันนิดเดียวเขาก็เอาเว้ยโปรแกรมเราก็มีครบหมดดูรีวิวเอานะครับ มีแต่คนบอก Xenon Manager แจ่ม support ดีมาก แก้อะไรแล้วต่อตอบไวสุดๆนะครับ คือไม่ได้บังคับให้เขาพิมพ์นะ ก็แค่แบบเออ ถ้าอยากรีวิวก็รีวิวได้เลยนะครับ จะว่าหรือจะ ให้คำติชมให้คำแนะนำยังไงก็เราก็จะไปอ่านในพิจารณา แต่ว่าถ้าไม่มีก็พิมพ์อย่างนี้มาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มารีวิวด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาซื้อด้วยแล้วกันเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่ามาบอกแล้วก็มารีวิวให้ฟังเนาะว่ามันโปรแกรมมันเป็นยังไงนะฮะ ถ้าถามว่ามีคลิปสอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีครบนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ โปรแกรมของเราเนี่ยมันรองรับตั้งแต่ Windows 11 Windows 10 นะครับ ส่วน Windows 8 อะไรเงี้ยไม่รองรับ Windows 7 ไม่รองรับ Windows 10 ขึ้นไปนะครับผม ก็ ถามว่าโปรแกรมตัวนี้มันช่วยทำให้เปิดหลายจอได้มากขึ้นไหมต้องบอกว่ามันไม่ได้ช่วยนะครับ เห็นมีคนเคยถามมาอยู่ ต้องบอกว่ามันแค่โปรแกรม เอาไว้จัดการแล้วก็คอยช่วยคุณเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีส่วนในส่วนของตรงนั้น โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในการ รีวิวตัว Xenon Manager นะครับ ผมก็ต้องไปก่อนละ สวัสดีฮะ